มา การสร้างภาคเสริมของ การละครั้งหนึ่งในความฝันคือ ภารกิจตอนแรกอ่านเป็นการนี่การละกิจกูก็งงอยู่ภารกิจของนักสร้างแอนิเมชันคนอื่นแต่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือด้วยแน่นอนก็คือรอบนี้จะมี6เฟสน่าจะแบ่งได้6คลิปไปแหละก็แบ่งเป็น12นะแบ่งตรงอันนั้นแล้วก็มาแบ่งตรงนี้อีกทีนึง ม้วนฟิล์มได้รับมาสามารถปลดล็อก แผนการสร้างภาคเสริมของลูกพี่ hanu ได้มา โอเค อยากเล่นเกมไปนั่งร้องเพลงไปยังแต่กลัวลิขสิทธิ์จังนักแสดงแอนิเมชัน hanu พีซเอ้ยฉันมาทำภารกิจเสริมด้วย ฉันยังไม่พร้อมเลย เลิกแสดงได้แล้วนะ ไม่เล่นแล้ว ผู้กำกับฉันละเลยงาน ฉันละเลยงานนี้จริงๆนะ เรื่องเกี่ยวกับลูกพี่ hanu มีปัญหาบางอย่างกวนใจฉันอยู่ตลอดฉันว่าลูกพี่ hanu เป็นคนแบบไหนกันแน่ แม้แต่ผู้ชมก็ไม่สนใจประวัติศาสตร์ที่น่าจะเคยได้ยินเรื่องต้นแบบของลูกพี่ hanu กระทั่งนั้น hanu นุยผู้ต่อต้านผู้ปลดปล่อยเพนาโคนี่ เขาเป็นคน ปลดปล่อยเรือนจำออกมาจากการกดขี่ขององค์กรแล้วตั้งชื่อที่นี่ว่าเพนาโคนี่แต่เพนาโคนี่เปิดจะไม่รู้สึกขอบคุณฮีโร่คนนี้ฉันไม่เคยเห็นรูปปั้นหรือเพลงสรรเสริญเขาในความฝันเลย บางทีนี่อาจไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ อาจมีคนปกปิดเรื่องของเขาเอาไว้ ก็เป็นไปได้เรื่องยิ่งใหญ่ อย่างการปลดปล่อยเพนาโคนี่กำลัง กับสำเร็จด้วยฝีมือของอาชญากร คนหนึ่งเนี่ยนะตระกูลที่ไม่ได้ผลงานคงอยากทำให้ชื่อของเขาหายไปจากความฝันแน่นอน แต่ถ้าจะสร้างเรื่องราวของลูกพี่ hanu ก็จำเป็นต้องรู้จักบุคลิกลึกลับ บุคคลลึกลับคนนี้เสียก่อน เพื่อให้รู้ว่า hanu นุยเป็นคน เป็นใครกันแน่ฉันเลยรวบรวมข้อมูลมานานมากแต่กลับเจอเรื่องราวที่แตกต่างกันถึง3เรื่อง3เรื่องไหนเหรอ เรื่องแรกคือฉันเจอที่พิพิธภัณฑ์เพนาโคนี่บนป้ายในห้องจัดแสดงบอกว่า hanu นุยเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยม ไร้เมตตา และเคยทำความผิดร้ายแรง ก่อนจะถูกจับเขาได้ก่อสงครามในระบบดวงดาว มอนทรู ทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์นับล้านจบลงในไฟสงคราม ถึงจะปลดปล่อยเพนาโคนี่ได้ด้วยวิธีการป่าเถื่อน แต่ก็เพราะการปกครองที่แสนโหดร้าย แบบนั้นเพนาโคนี่ถึงได้กลายเป็นฝันร้าย ร่างไร้วิญญาณที่ถูก ประหารภายใต้ระบบการปกครองอันโหดร้าย กองพะเนินราวกับภูเขา ภัยพิบัติและสงครามเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วน เอกสารมากมายในพิพิธภัณฑ์ ได้บันทึกโศกนาฏกรรมตอนนั้นเอาไว้ ซึ่งตระกูลก็คงไม่มีความจำเป็นต้อง ปลอมแปลงเรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องที่สองล่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ฉันฟังมาจากศาสตราจารย์สาขาประวัติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยในเพเปอร์ฟูลเขาบอกฉันว่าฮานุนุยเป็นผู้กล้าที่ซื่อตรง และไม่เห็นแก่ตัว ก่อนนะ อันนั้นมันก็หลักการของ ไอ้พวกการปกครองแบบอันนั้นจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยคือซื่อตรงแล้วไม่เห็นแก่ตัวทุกอย่างทุกคนต้องได้ทุกคนต้องทำ ตามที่อาจารย์คนนั้นบอกฮานุนุยถูกจับอย่างไม่ยุติธรรมเพราะถูกคนทรยศใส่ร้าย เขาเป็นมนุษย์หมาป่า ฮาดิก ที่ใจดีและกล้าหาญ เพราะไม่สามารถทนเห็นเพื่อนนักโทษทุกข์ทรมานได้ จึงพาทุกคน ก้าวออกมาต่อต้านอำนาจขององค์กร จากนั้นเขาก็ชนะสงครามและเข้าไปและเขาที่ได้รับความดีความชอบมากที่สุด เลือกที่จะมอบอำนาจและสร้างระบบ สายตระกูลขึ้นมา เพื่อปลดปล่อยอิสรภาพของผู้ที่มีฐานะ ผู้ ของที่นี่ในฐานะผู้นำของบัตฮาวกระทั่งคืนก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไป เขาก็ยังต่อสู้เพื่อเพนาโคนี่และความฝันที่รกร้างว่างเปล่า เรื่องที่สามล่ะ ส่วนเรื่องที่สามอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ ไม่เป็นทางการที่ฉันอ่านเจอในห้องสมุดแห่งความตื่นรู้ ยิดขี้ห้องสมุดโวบว่ะ ฮานุนุยเป็นแค่หมาป่า เอสบาน่าธรรมดาธรรมดา ในเรือนจำชายขอบ ตอนนั้นความโกรธของเหล่านักโทษถูก เก็บกดไว้จนถึงที่สุด แต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นต่อต้านเป็นคนแรก กระทั่งหมาป่าที่สูญเสียการควบคุมไปได้บุกเข้ามาในเรือนจำและกัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขององค์กรทำให้นักโทษ ก่อการ ลุกฮือ What the fuck ไอ้เหี้ยจะปลดปล่อยอิสรภาพไม่ใช่คนไอ้เหี้ยแค่หมาหลงเข้ามาเนี่ยนะไอ้สัตว์เกิน ไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็น่าปิดอยู่นะไอ้เหี้ยอิสรภาพของ อาณาจักรได้มาจากหมาที่หลงเข้ามาในคุกเฉยๆเหล่านักโทษที่เป็นอิสระ ได้ให้หมาป่าตัวนั้นเป็นต้นแบบและสร้างฮานุนุยฮีโร่ผู้กอบกู้อิสรภาพของเปนทาโกนี่ขึ้นมาแต่เขาไม่ได้มีอยู่จริงมีเพียงตำแหน่งที่โรแมนติกเท่านั้น ผู้กำกับ ว่าอาชญากรผู้กล้าและหมาป่าสามเรื่องนี้ใครคือฮานุนุยตัวจริงกันแน่ ลองคิดดูให้ดีๆแล้วฉันจะสร้างเรื่องราวของลูกพี่ฮานุตามคำตอบของคุณ ฟังดูแปลกๆทั้งนั้นเลย แล้วยังไงล่ะพวกเราถ่ายทำแอนิเมชันไม่ได้สร้าง คดี ไม่ได้สร้างคดีประวัติศาสตร์สักหน่อย คุณเลือกแบบที่ตัวเองชอบก็ได้ จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีผลกับยอดขายตั๋วหรอก นี่มันต้องเอาโชเนนในแซด <laughs> ไอ้เหี้ย ฉันเข้าใจแล้วภายใต้แว่นดำของพี่ฮานุต้องมีดวงตาที่อ่อนโยนอยู่แน่ๆเอาละฉันจะเริ่มสร้างภาคเสริมของลูกพี่ฮานุตามแบบที่คุณเลือกนะ นักสร้างแอนิเมชันฮานุเริ่มเขียนเรื่องราวภาคเสริมของลูกพี่ฮานุ เรียบร้อยแล้วภาคเสริมของพวกเรางานนี้ต้องขายดีแน่นอน อะไรอะ master <laughs> บทหนึ่งนี่ยกให้คุณละกันผู้กำกับไปค้นหาเรื่องราวของลูกพี่ฮานุในการละครั้งหนึ่ง ในความฝันต่อเถอะ อ่ะฮะ โอเคก็ได้อยู่ การ ผลิตภาคเสริมเสร็จสิ้นแล้ว อ่าไม่ทัน ไหน ทำไมไปอยู่เมืองนั้นอ่ะอันนั้นมันบาลาบอกไม่ใช่เหรอ แล้วบาลาบอกก็ชัดเลยเด็ อะไรอีกล่ะทีนี้ งานของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สนใจจะคุยกันหน่อยไหม ได้เลยอยากจะคุยอะไรล่ะ เกี่ยวกับลูกพี่ฮานุ ลูกพี่ฮานุเป็นลูกพี่ของเมืองฝันหวาน ก่อนเรือเข็มทิศของเจ้าหน่วยนาฬิกาจะมาถึงเมือง เขาก็กำลังนำชาวเมืองต่อต้านอำนาจของหัวหน้าสโตนอยู่ก่อนแล้วเขาเป็นเพื่อนที่เจ้าหนูนาฬิกาไว้ใจได้ที่สุด เขาใช้สายตาอันเฉียบแหลมและ ปืนวาซูก้าในมือ เพื่อช่วยเมืองฝันหวานให้รอดพ้นจากอันตรายมาหลายต่อหลายครั้ง และบอกว่าถ้าบอกว่าเจ้าหนูนาฬิกาเป็นดาวเด่นของเมืองฝันหวาน และปรมาจารย์ไม่เป็นที่พึ่งของเมืองฝันหวาน ถ้าอย่างนั้น เขาก็คือฮีโร่ของเมืองฝันหวาน โอเค เกี่ยวกับฮานุนุยถึงแม้จะตรวจสอบมาตั้งนานแต่ก็ไม่รู้ว่าฮานุนุยเป็นใครกันแน่ ถึงแม้เขาจะมีอยู่จริงแต่ก็เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์เมื่อหลายพันปีก่อนไปแล้วคุณช่างนาฬิกา จะรู้จักเขาจริงๆเหรอ กูสงสัยละเงื่อนไขอายุพวกมึงอะอยู่กันที่500 ปีกันทุกคนเลยเหรอวะ ถึง1,000 ปีได้เลยอะเนี่ย เกี่ยวกับคำว่าฮือฮือไม่รู้ว่าทำไมลูกพี่ฮานุในการ์ตูนถึงเอาแต่ส่งเสียงแบบนั้น แต่ก็ทำให้พวกเราประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับพากย์เสียงไปไม่น้อย <laughs> ไม่รู้ว่าการออกแบบอย่างนี้ของคุณช่างนาฬิกา มีความหมายอะไรกันแน่บางทีฮานุนุยอาจจะเป็นคนไม่พูดละมั้ง ไว้ค่อยคุยกันคราวหน้านะ ไว้เจอกัน ไม่ใช่อื้อเลยนะ <laughs> เลยเจอกัน อะไรเข้าข้อความอะไรเข้าเหรอ มีคนขอคำเป็นเพื่อนละ มาตอบรับมา มาติดต่อกันละครั้งหนึ่งในความฝันต่อ ผู้กำกับสร้างภาคต่อของลูกพี่ฮานุเสร็จแล้วเหรอได้ยินมาว่าภาคเสริมของพวกคุณเล่าอดีตของลูกพี่ฮานุ ผ่านหลายมุมมองที่แตกต่างกันไปสินะ นักแสดงแอนิเมชันฮานุชม วิธีเล่าเรื่องของคุณไม่ขาดปากเลยปกติแล้วนักสร้างแอนิเมชันฮานุคนนั้นคือชื่อเรื่องความ หยิ่งเลยนะต้องขอบคุณคุณ ช่วยงานเขา ฉันยังแอบเกรงใจอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกค่าตอบแทนล่ะ งั้นขอน้ำใจเล็กน้อยหน่อยสิ แค่ช่วงนี้ทีมงาน มีงบจำกัด ต้องรัดเข็มขัดหน่อยช่วยเห็นใจกันที่ งานสำคัญต่อไป <laughs> นี่คือการตัดต่อหนังภาคหลักไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำหรับซ่อมแซมสวนสนุกเอ่ย โชคชะตาของโคสตูดิโอเอ่ย ความคาดหวังของคุณช่างนาฬิกาเอ่ยหรือจะเป็นอนาคตของเจ้าหนูนาฬิกาเอ่ย สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วผู้กำกับ <laughs> ไอ้เหี้ยโยนความรับผิดชอบไอ้สัตว์ โอเค เริ่มตัดต่อส่วนต่อได้มา